สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมอีกเทปหนึ่งนะครับกับมารน้อยบัญชาเทพ หรืออาจารย์พลทัศน์แสนสำลิดนะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรจะมาพูดกับญาติธรรมก็คือเรื่องของการสวดมนต์นะครับ มีญาติธรรมหลายๆคนถามว่าเอ๊ะอาจารย์การสวดมนต์ดีไหมผมก็ตอบว่าดีครับ การสวดมนต์นั้นเป็นสิ่งที่ นึกถึงพระพุทธเจ้านะครับนึกถึงพระธรรมเจ้า นึกถึงพระสังฆเจ้าระลึกถึง เป็นการสรรเสริญครูบาอาจารย์ เป็นการสรรเสริญในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าดี แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งนะจะเล่าให้กับญาติธรรมฟังก็คือมีเรื่องของเอ่อการสวดมนต์เนี่ย นะเป็นการทำร้ายนะครับ สัมภเวสีเปรตผีปีศาจนะตั้งแต่ สัมภเวสีลงไปนะเขาเดือดร้อนนะเขาเดือดร้อนยังไงก็คือเอ่อบทของสวดการสวดมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะการระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมไม่ว่าจะเป็นบทมหุงพระหุงมหาการหรือว่าชินบัญชรเนี่ยจะมีอานุภาพในตัวเองนะอานุภาพเหล่านี้จะทำลาย สัมภเวสีเปรตผีปีศาจผู้ที่อยู่ในโลกทิพย์ที่ต่ำนะภพภูมิที่ต่ำๆลงไป เพราะว่าเขาเนี่ยมีดวงจิตที่ไม่ได้ เรื่องของภาวนานะบุญภาวนาตรงนี้นะผมก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้ นะการสวดมนต์เนี่ยทำให้เขาเดือดร้อน เอ๊ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ดีสินะผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่เพียงแต่ว่า มันสร้างความเดือดร้อนให้กับเขานะ เราจะเลิกสวดมนต์เหรอ ไม่ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้บอก เพราะผมเองก็เป็นคนสวดมนต์เหมือนกัน สวดมนต์ไหว้พระแทบแทบทุกคืนนะครับ ตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่ผมได้ทำการสวดมนต์นะ เป็นกิจวัตรประจำวันในในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระ แต่ว่าบท สวดมนต์นะครับ ก็จะทำร้าย เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรล่ะนะครับ ไม่ให้บทสวดมนต์ไปทำร้ายภูตผีปีศาจ เพราะว่าบางครั้งนะครับ บทสวดมนต์เนี่ยจะไปทำร้ายเขาเนี่ยทำให้เขาเกิดความแค้น เกิดความเคือง เกิดความอาฆาตนะทำให้ผู้ที่สวดมนต์เนี่ยบางครั้งจะทำให้เกิดวิบากกรรมได้ เพราะว่าเขาอะมาจองเวรเขาคิดว่าเราไปทำร้ายเขานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเจตนาก่อนว่า เราจะสวดมนต์เพื่อสรรเสริญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อาราธนาบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษานะเพื่อให้เกิดความ ความเป็นมงคลแก่ตัวเอง ความเป็นมงคลแก่ชีวิต นี่ก็คือเราตั้งเจตนาไว้อย่างนี้ ไม่ใช่เพื่อสวดมนต์เพื่อขับไล่วิญญาณ เพราะว่าวิญญาณที่มาขอความช่วยเหลือนะมาหลอกมาหลอนหลายๆคนบอกเอ้ยวิญญาณมาหลอกเออมีเสียงมาบอกว่า โกรธแค้นบ้างล่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเนี่ย เออไม่รู้จะ ใช้วิธีไหนนะให้เราทำบุญให้ เขาก็เลยต้องมาปรากฏตัวให้เห็น เราก็คิดว่าเอ้ยเขาหลอกจริงๆแล้วเขาไม่ได้มาหลอกเลย เขาต้องการ เพียงที่ว่าเขาต้องการบุญหรือต้องการการทำบุญจากเราเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะสวดมนต์เนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการทำร้ายดวงจิตดวงวิญญาณที่เขาเดือดร้อน และเราเองก็จะได้บุญได้กุศลด้วยนะให้อธิษฐานก่อนสวดมนต์นะครับ ผมมีคำอธิษฐานมาง่ายๆนะครับ มาบอกกับญาติธรรมเผื่อใครจะนำไปใช้หรือว่าไปดัดแปลงแก้ไขนะหรือพิสูจน์ทราบก็ลองนะสามารถทำได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเรานะไม่ได้ให้ยึดถือคำสอนไม่ได้ยึดถือเอ่อในสิ่งที่เชื่อเชื่อตามกันมา แต่ว่าให้พิสูจน์กันเองนะแล้วแต่นะแล้วแต่ความพิสูจน์ทราบเอ่อแล้วแต่เจตนาที่ตั้งไว้ แต่ว่า เป็นเรื่องที่บันทึกไว้นะว่าเอ่อการสวดมนต์เนี่ยเป็นบทที่ ทำเอาเอาไว้ป้องกันตัวเองนะป้องกันสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายนี่ก็นะแต่เราสวดมนต์ก็เพื่อที่จะสรรเสริญในคุณของ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้านะแล้วอธิษฐานอย่างไรล่ะ ก็อธิษฐานเลยครับก่อนสวดมนต์ว่าข้าพเจ้านะชื่อนามสกุลอะไรนะข้าพเจ้า ขอ เอ่ออนุญาตนะครับ สวดมนต์นะเพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ เอ่อขอบารมีของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะช่วยปกปักรักษาเราผู้ที่ยินดีต่อการสวดมนต์นะครับ ก็เทพเทวดามีนะครับ ก็บอกว่าผู้ที่ยินดีต่อการสวดมนต์ขออัญเชิญท่านมาร่วมสวดมนต์กับข้าพเจ้า ผู้ใดที่ยินดีต่อเสียงสวดมนต์ขอเชิญท่านมาโมทนาร่วมกับข้าพเจ้า ผู้ที่เดือดร้อนจากการสวดมนต์ของข้าพเจ้าขอให้ท่านหลีกหนีหนีไปก่อน แล้วข้าพเจ้าจะอุทิศบุญให้ท่านภายหลังนะครับ นี่ก็คือวิธีการบอกกล่าว เท่านี้เราก็สวดมนต์ได้ตามปกติ เราก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร พอสวดเสร็จก็จะอุทิศบุญบอกว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้นะครับ ส่งไปถึงเปรตผีปีศาจที่เดือดร้อนจากการสวดมนต์ของข้าพเจ้าอยู่โดยรอบบ้านของข้าพเจ้า นี่ก็คือ การป้องกันตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยเดือดร้อนจากการสวดมนต์ของเรา หรือว่าเป็นการไม่สร้างนายเวรต่อนะ เพราะว่า หลายๆท่านหลายๆคนนะสวดมนต์ไปก็ไปทำร้าย แล้ว มีตัวอย่างก็คือ มีญาติธรรมนะตายไปเลย แล้วมาเข้าฝันมาบอกว่าตอนนี้อยู่ไม่ได้เลย ถูกทำร้ายนะจากผี ก็ถามว่าเอ๊ะทำไมล่ะ เพราะว่าเขาได้สวดมนต์ก็เจตนาเพื่อขับไล่ ผีบอกว่ามึงขับ ตอนนั้นขับไล่ฉันเหรอนะ ตอนนี้เองก็ถูกขับไล่บ้างล่ะนะ เป็นผีไม่ได้นะ นี่ก็คือ เอ่อในเรื่องของการสวดมนต์สวดพร เพราะว่าการสวดมนต์นี้ก็คือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะก็ฝากไว้สำหรับญาติธรรมที่เอ่อสวดมนต์นะครับ ให้ให้รับรู้รับทราบไว้ลองไปพิสูจน์ทราบดูนะครับผมเองก็พิสูจน์ทราบจากประสบการณ์นะโดยตรงหรือว่าจากครูบาอาจารย์ที่ได้บอกกล่าวไว้ว่า เออเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะผมก็เลยนำมาเอ่อเล่าให้กับญาติญาติธรรมทุกๆท่านได้ฟังก็ฝากฝากไลค์นะฮะเรื่องคลิปนี้ไปด้วยแล้วก็ฝาก แชร์แล้วก็หากมีข้อติชมอันใดนะครับที่ผมที่พอจะแก้ไขได้หรือว่าในเรื่องของคำแนะนำนะตรงไหนก็ผมยินดีรับฟังนะทุกคำติชมทุกคำคอมเมนต์นะก็ฝากไว้สำหรับเรื่องของการสวดมนต์ในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ